เออ
เป็นตาขาย เป็นต้นกระดังงา เพิ่นก็เฮ็ดซุ้มไว้ ร่มเย็น
กระดังงาเฮ็ดซุ้มเนาะ หอมเด้ ลนไฟ มันใบมันอึมครึม ไปหาซื้อมาปลูกเนาะ <laughs> สิปลูกไว้หม่องใด มีแต่มีหม่องสิปลูก <laughs> ไว้ ต้องปลูกไว้หน้าบ้านเนาะ เฮ็ดแบบเป็นซุ้มๆ ไว้ หม่องซื่อมุม
ซุ้มแล้วก็ให้มันขึ้น
เออ มุมไว้ทิ้งนะ
เป็นดอก
เฮ็ดซื่อมุมไว้ทิ้งแถวนั่นล่ะ ถ้าเกิดว่าจั่งใดอย่างหนึ่ง หาได้ขายอยู่ที่เจ้าของ <laughs> ต่อไป 9 ปี 10 ปี เฮ็ดซุ้มไว้ หม่องเสาธงใหญ่น่ะโลดอะ แถวนั่นล่ะ แรกๆ ก็ปลูกในสวนครัวล่ะโลดอะ <laughs> ปลูกในสวนครัวล่ะ แต่ก่อนมันยาวก่อนค่อยเฮ็ดฮ้านไปพุ้น
ดอกอันนั้นอีก อิหยังมันเหลืองๆ
พวงแสด หอม มันดอกอิหยังเหลืองๆ
ที่มันขึ้น
จำปาติ
ปลูก เป็นแบบนี้แหละ
อิหยัง
คือกันนี่ล่ะ ดอกอีหยังเหลืองๆ น่ะ
จำปาจำปีอะ จำปา
เป็นดอกน้อยๆ คือดอกเข็มเนี่ย แต่ว่ามันเป็นเครือ คือกระดังงา
โอ้โห แต่ว่ากระดังงานี่ใบมันหนาเด้ ใบมันหนา มันสิเหมาะสำหรับการเป็นฮ่มเป็นหยัง แต่ดอกมันบ่ค่อยหนาเด้
อันนั้นมันใบน้อยหรือเปล่า ดอกอันนั้นน่ะ
อัน
ดอกน้อยๆ มันเป็นช่อๆ คล้ายๆ ดอกเข็ม มันช่อๆ ขึ้นไป
มันเป็นไม้เถามันเถาะ ไม้เลื่อย อิหยังวะ ก็มีตั้งแต่นั่นอยู่หน้าบ้านไอ้ทิ้งนั่นดอกอันอิหยังที่เขาฟันถิ่มดู๋ๆนะ พวงแดงๆนะ เขาฟันถิ่มดีๆ ไม่อันดอกเล็บมือนาง ต้นพวงแสดแต่กี้หน้าบ้านหมอนุงแต่กี้น้องเพิ่นเฮ็ดใส่ใหม่ๆแต่กี้โอ้ แบบเถาไม้เลื่อยเราต้องไปหาเลือกเอาต้นกระดังงานี่คือว่าเป็นร่มได้ดีเด่นเด้อเนี่ยกระดังงานี่ ดอกมันก็บ่ค่อยหลาย แต่ว่าใบมันนี่ติ
ดอกมัน ดอกมันก็เป็นยาม
พวงแสดนี่ดอกดีกับเล็บมือนาง ดอกพวงแสดดอกสีส้มๆ เฮ็ดรั้ว เฮ็ดรั้วซะแล้วก็เฮ็ดเสาขึ้นสูงสูง ว่าเฮ็ดออกเหล็กนะออกเหล็กเป็นโครงโครงนำรั้วเลย รั้วบ่เฮ็ดใหญ่ดอก
เพิ่นมีเงินเพิ่นก็เฮ็ดบ้านได้งามเนาะ
ไป
บ้านไทโหด
บูด
อยู่นี่อยู่ล่ะนึกว่าอยู่ทางไหน
อีบูดเลย
กับแม่ค้านั่นล่ะ
เอ้าอีบูดมันเฮ็ดอยู่ไสอะ
บ้านนั่น
บ้านเลาเขาน่ะ
บ่บ้านนั่น
โอ้บ้านนั่นน่ะเด้บ้านนั่นมันแค่ต่อเติมก็บ่แม่นว่านั่นโพดดอก บ้านอีบูดบ่นั่นเดะล่ะบ้านที่ว่าเป็นหลังแล้วของไอ้นั่นด้วย ของยายอ้อย
เขาอยู่นี่อยู่บ่แม่นเหรอ
ฮะ
อยู่หลังนี้หรือเปล่า
พี่อยู่พี่
อยู่ผิด
อีบูดกับยายคมอะ
นึกว่าอยู่หัน
อืมแต่ว่ามีแต่ยายม่วนกับลูกบ่อยู่หั่นน่ะ
อืม
ลูกกับยายคมอยู่ข้างบ้านเขาพี่ บ้านหลังนี้ก็คือว่า ม้างบ้านหลังเก่าออก แล้วก็มาเฮ็ด เอามาเฮ็ดไว้พี่คอกหมูคอกหยังมาไว้พี่ นอนมันก็ ได้ยินเสียงบักเติ้นไห้ <laughs> วากวากอยู่
ได้ยินนะ
ไปให้ขมไปบูด
อืม
เติ้นไห้งากงาก มื้อใดบ่พอสิ ควรใส่ <laughs> ให้รบกวนคนน่ะ
ขึ้นมา อืม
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 อ๋อ งาม มันงาม